สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายแม่สิพาไปหาอันเก็บผักว่าซั่นได้มาขออนุญาตถ่ายปลาเขาซาลีสู่เบิ่งพี่น้องโอ้คุณนะเป็นพันๆไร่แม่คุณ อืม อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องแต่ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกโดนแล้วที่นี่พี่น้องจ้านี่ นี่ ฝนบ่ตกอันส้นยายแม่อยู่นี่ฝนบ่ตกประมาณ อยู่สิเข้าสองเดือนแล้วจ้ะ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน แดดคักแดดแน่พี่น้องเหลี่ยมภาพภาพ ยายแม่มาสิพาไปเก็บผักว่าซั่นพี่น้องอ่อนซ่อนเขาซาลี่เนาะ แล้วมาทายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ งามคักงามเนี่ย อืม เขาซาลี่เพิ่นพุ่นนะ แม่นเบิดพี่น้องเป็นพันๆไร่พุ่นนะนะ นี่ขออนุญาตถ่ายเด้อดอก อืม ถ่ายแม่ว่าซั่นเขาก็เลยมาถ่ายพี่น้องเขาอันนี้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหลายๆไร่เนาะร้อยๆไร่พันไร่พุ่นน่ะพี่น้องบางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เขาโคตรบางคนเขาเจ้าเฮ็ดให้เขาซาลี่พี่น้องจ้าก็เลยมาถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ งามคักงามแน่เนาะ เฮ้ยอ่อนซ้อนฝนบ่ตกเป็นสิเข้าสองเดือนแล้วพี่น้องส้นยายแม่อยู่นี่นะ สิเข้าสองเดือนแล้วจ้ะ ฝนบ่ตกเนี่ยสิเข้าสองเดือนแล้วแห้งขอบคออยู่ แห้งคักแห้งแน่ <laughs> อ่อนซ้อนพี่น้อง มาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง เข้าซาลีเฮ็ดจังซี่แล้วก็ ซึ่งอันตาเนาะพี่น้องที่ฮอดบ้านเฮาจ้ะได้มาถ่ายสู่เบิ่งไปพี่น้องไปหาเบิ่งผักนำกันจ้ะว่าได้แม่สิได้ผักหยังมื้อนี้ สุดแสงหูแสงตาพี่น้องงามคักงามแน่เนาะ ฝนบ่ตกนี่เพิ่นสิบ่แห้งเบิดบ่นี่หือเพิ่นสิตึงบ่นี่หือพุ่นนะ บรรยากาศจ้ะพี่น้องถ่ายสู่เบิ่งเนาะ รอบๆ เขาเจ้าเฮ็ดบางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เขาโคตรบางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดให้ผักแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดทุกแนวอยู่เยอรมันนี่จ้ะ ไปพี่น้องไปหาเบิ่งผักนำกันจ้า มาบัดนี้แก่เบิดแล้วพี่น้องเขาบ่ได้มาโดนเนาะนี่ นี่ แต่ก็ พ่อไปลวกได้อยู่ดอกเก็บเอาไปลวกจักหน่อยกัน ผักกูดพี่น้อง นี่ เบิดแล้วเด้บ่มีหนาเพิ่นแล้วเด้พี่น้องเบิดหนาเพิ่นแล้วเนาะ ไปลวกกินลวกได้อยู่ดอกอ่อนๆอยู่นี่พี่น้องนี่ก็เลย นี่หักเปาะๆอยู่นี่ ไปลวกสักกำ ปีหน้าพ้อกันไหม พุ่นค่าค้อนใหม่พุ่น อืมพุ่นค้อนใหม่ เขาเจ้ามาตัดไม้ทับเพิ่นไว้เนาะ กินได้อยู่ได้อล่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็เลยบ่ได้เสื่อง ว่าแก่ได้อล่ะนี่ เก็บได้เก็บรถแล้วข่อยบ่เลี้ยงมากดอกพี่น้องเก็บผักนะ ผักอันไหนพอกินได้เก็บได้ก็ก็เก็บเอา ไปลวก คิดพ่อสมัยอยู่เมืองไทยแห่งแห่งแก่ขึ้นสูงกว่านี้ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปเก็บเอา ลวกกินอยู่น้ำปลาน้ำดงพุ่น กับหมู่ พวกสมัยผู้เฒ่าเพิ่นพาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในภูพุ่น ไปเก็บเอาบ้านเฮาเนาะ ไปลวกซ้ำนี่ก็กินได้อยู่พี่น้องบ่ได้ว่าแก่ได้เหรอนี่ อ่อนๆอยู่เด้ นี่ พอแล้ว หลายเติบเด้พี่น้อง เลาะเลาะเลาะมามาเห็นกัน ผักตั๊กแตนพี่น้องเก็บเอาจักหน่อยกัน อืม ขอยบ่ได้ไปทางบ้านพ่อลุง ปีกายขอยไปเก็บทางพุ่นหลายหลายพี่น้อง ปีนี้ขอยบ่ได้ไปทางพุ่นแหม อืม อืม อุ๊บ เดี๋ยวมันกล่องหลุดมือ กินกับตำส้มตำเนาะพี่น้องจ้ะ มาพอ งามอยู่ดีเนาะพี่น้องจ้ะ หญ้าตั๊กแตน ส้มตำแซ่บเด้อเนี่ย หัวตะสิขึ้นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะส่ง พูดในป่าพุ่น ตั๊กแตน ผักชนิดนี้กินได้เด้อพี่น้องอันนี้ภาษามันเอิ้นอิหยังก่อลาบเคล้าบ่ชื่อเพิ่นนั่นเฮงออกเสียงบ่ถูก เนี่ยผักชนิดนี้เพิ่นสิออกรสชาติขมๆนี่ ผู้มักกินขมแล้วสิได้พี่น้องนี่ มาเก็บผักพี่น้อง ฝนก็บ่ตกผักย่างอ่างหญ้าก็บ่ค่อยขึ้นเพราะวันใดแล้วล่ะพี่น้องจ๊ะ ดึงเอาจังซี่แล้วเนาะ รสชาติมันสิออกขมๆเด้อพี่น้องเอาไปลวก เอาไปลวกไป นี่กินแล้วขอสิไปตัดเอาตัดนี่เพิ่น ดึงเอาจังซี่มาเด็ดเอาเทื่อละยอดบ่แล้วง่ายบ่พอง่ายพี่น้องแห้งแดดบัดนี้ เสียเวลาไปหาเอาผักแนวใหม่ สิมาดึงพิถีพิถันอยู่ข่อยบ่แล้วง่าย หนึ่งเวลาของข่อยก็บ่หลายปานใดมื้อนี้พี่น้อง ข่อยลอยมา ไปจากเวียกแล้วก็ลอยเข้าป่าซะตัว กินได้เด้อพี่น้องบ่แม่นหญ้า เป็นสมุนไพรพร้อม โลดได้มาพอแห้งละส่วนสิออกบ้านได้ได้เที่ยนี่โอ้ย จมให้ฟังอีกก่อน ยากคือหยังนี่เด้พี่น้อง ยากปานนี้ก็บ่เศร้าซะเนาะว่าซั่น แม่ย่าก็เลยเศร้าเฮ็ดซะว่าซั่นเอ้า ยายอันนี้มันยากนำข่อยอีกแล้วหั่นดอก ข่อยยาก ข่อยก็บ่ได้เสียเวียกเสียงานเด้หั่นดอก ก็ยังเป็นหน้าที่ของแม่ ได้ตลอดกาลอยู่เด้หั่นดอก <laughs> นี่ลากเอาจังซี่พี่น้องนี่ นี่ หุ่นหลายโพดหุ่นพอแล้ว <laughs> หลายคักหลายแน่หาผักแนวใหม่พี่น้อง หุ่น ปาดปลาผักบุ้งอ่ะพี่น้อง ออกดอกแล้วเนาะ ออกดอกแล้วเขาก็เก็บหาอัน อันเพิ่นเพิ่นยังบ่ออกดอกเนาะพี่น้องเก็บซุแนวผักแล้วมื้อนี้ยายแม่ นี่บักบุ้งอ่ะซื้อเพิ่น ไปกินกับลาบ ข่อยมากินพี่น้องออกขมๆจักหน่อยนี่ มื้อนี้มาหาเลาะ เลิกงานแล้วก็เลาะคือเก่าหั่นแหล้ว <laughs> มาเอาอีกก่อน บักบุ้งอ่ะซื้อเพิ่นพี่น้อง สิลวกกินก็ได้เด้อพี่น้องผลงามงามผลเพิ่นดอกเพิ่น เป็นปลาอึ้งตึงอยู่ กินได้เด้อจ้ะ อืม นะ แม่นเบิด มันสิมักออกน้ำอันน้ำดอกพี่น้องผักอันนี้ อืม อืม กับลาบอืม ขมจักหน่อย ผมมักผมกินได้ มันแม่นเบิดเป็นปลาอึ้งตึงเลย บ่ได้เอาข้าวกับแจ่วมาไว้เนาะคุณปาน เนาะแต่ปานก็เก็บบ่บ่เบิดดอก จะค้ำสิเก็บหาเรียกเอาบงบ่เป็นดอกกันไหม อันเพิ่นเป็นดอกแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้ ก็กินได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาบ่อยากเก็บอันเป็นดอกนี่นะ บางผักในตำรามันก็บอกได้พี่น้องว่าบ่ให้กินอันเป็นดอกเนาะบ่ให้เก็บให้กินให้เก็บก่อนออกดอกสินะ อืม เก็บสุผักที่กินได้ล่าทุกผักที่กินได้ งามคักงามแน่ ค่าถุงมือมันเด็ดยาก งามปูดน้ำโพบักโม่บักแตงปุ่น ปุ่น เขาไปได้มาดูเลยเด้พี่น้องทางนี่ จนน้ำแห้ง ประมาณแต่ โดนตั้งแต่ข่อยมาเก็บเห็ดหูหนูปุ่น ทางนี่นะบัดที่นี่เขาบ่ได้มา ว่าแต่สิเขามานี่แหละ บางผักเพิ่นก็ให้เก็บมีดอกบางผักเพิ่นก็ให้เก็บก่อนออกดอกบางผักนะพี่น้องบ่แม่นว่ายายเมตั้งเว้าเด้ เพิ่นก็ให้กินก่อนออกดอกบางผักเนาะ กินให้กิน เพิ่นมี บอกอยู่ในตำราในหนังสือเฮาเว้าอีกก่อนเว้าแต่เรื่องตำรายายนี่เพิ่นยังว่าอยู่ รำคาญก็สิรำคาญตัวยายแม่เว้าแต่เรื่องคำเก่าอยู่นี่ จักสิบอกหยังเนาะพี่น้อง จังผักกะแยงเนาะพี่น้องจ้ะ คือจังผักกะแยงบ้านเฮานี่เฮาเนาะ ดอนนี้เป็นจังไดนี่ โอ้ยปุ่นน่ะ งามคัก จักหน่อยก็พอละ ปลาธรรมชาติเนาะพี่น้อง เก็บทุกผักที่กินได้เอาทุกผักแล้วยายแม่ ช่วงนี้ก็กินแต่ผักป่าแล้วค่อย มันก็แม่นว่าผัวกินบ่ผักมันโอ้ผัวข่อยบ่กินผักป่านำข่อยเด้อพี่น้องจ้า ฝรั่งก็บ่มักกินผัก บ่ปานใดดอกอืม แม่นบ่แม่นผักป่าก็บ่ค่อยกินพอปานใดพี่น้อง สำหรับผัวข่อยนะ เต่าคือกัน เพิ่นบ่ค่อยกินผักกินหญ้า ดอกเพิ่น ออกดอกแล้ว พอแล้วล่ะ หลายหลาย อันนั้นก็แม่นผัก watercress ออกดอกแล้วคุณแก่แล้วคุณ หลายโพด มีแต่ปลาอันเดียวแล้วพี่น้อง พอละ ผัก watercress บ่เพิ่นเอิ้นนี่ watercress นะบ่แม่น watercress เออ watercress น่ะเนาะลืม หรือว่าเพิ่นเอิ้นภาษาเยอรมันเอิ้นอัน อีหยังก็ Bohnenkresse นี่ออกดอกแล้วนี่ ทางหลังบ้านแม่ย่าข่อยเป็นป่าอึ้งตึงออกดอกเบิดแล้ว มันจะมักออกน้ำมีน้ำมันสิล่ะพี่น้องผักอันนี้ อยู่ต่ำๆนึงเก็บมาก่อน อยู่ต่ำๆเก็บเลยเอ้ย บานเบิดแล้วจังนั้นก็บ่ได้กินแล้วเด้นี่ ฟ้าวเก็บเลย แดดแดดพี่น้อง ไปผัดกิน แกงส้มกับแกงเหล้าบาดที่นี่ก็แซ่บอยู่เด้ <laughs> มีแต่ของกินทั้งนั้นมากกันเขามาเลาะป่านี่ อืม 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 ผู้เฒ่าเลาะป่า มาย่างป่า อืม บอกก็เว้าเด้อพี่น้องผักทุกผักเขาเคยเอาไปปลูกประเทศไทยอยู่เดะบ่เคยออกสักอย่างเลยพี่น้องมันเป็นอีหยัง ผักที่พี่น้องอัน ว่าผักอันนั้นอันนี้เอาไปปลูกบ้านเฮาแน่น่ะข่อยเอาไปเบิดเพราะว่าข่อยมาอยู่เยอรมันมันสี่สิบปีแล้วพี่น้องผักอีหยังพอข่อยเลาะป่าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เพราะหมากผักนั่นผักอันนี้นะว่าสิเอาไปปลูกบ้านเฮาสิ ข่อยก็เอาไปปลูกพี่น้องบ่ขึ้น ว่าข่อยยังบ่จบเนาะข่อยก็เอาไปปลูกพี่น้องมันบ่ขึ้นเพราะว่าเว้านี่ ที่ข่อยมันกว้างอยู่นาข่อยลูกข่อยแฮ่งเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดอัน เพิ่นแฮ่งอันมีอิหยังก็เขาเอิ้นอัน ซ้ำยางเพิ่นซ้ำยางขายลูกสาวข่อยเด้อพี่น้องซ้ำยางส่งยางลูกสาวข่อยน่ะส่งเป็น มื้อหนึ่งตั้งหลายเที่ยวเนาะส่งหยอกส่งยางยางซ้ำแหมลูกสาวข่อยเฮ็ดเนาะ เขาเฮ็ดเขาเจ้ามีเขาเอิ้นสแลมบ่หรือเอิ้นอีหยังข้อยก็บ่ฮู้จักภาษาไทยเฮาเนาะ ลูกสาวข่อย ส่งยางขายตัวพี่น้อง เออเพิ่นอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็อัน ซ้ำยางขายนะแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าสินะ ซุมื้อพี่น้อง เว้ายังบ่จบเนาะบัดนี้ข้อยก็เอาไป ที่ข่อยอยู่นาข่อยที่ข่อยสวนข่อยมันกว้างเนาะข้อยก็เอาไปปลูกไปเฮ็ดทุกอันเนาะเขาเขาเจ้าซ้ำพอมีมีฟาร์มอยู่แล้วเนาะ บ่ขึ้นทุกผักบ่ขึ้นพี่น้องมันขึ้นแฮ่งสิได้ขายพู้นแหล้วเอาเป็นบอกเป็นเบี้ยไปลงในเพิ่นบอกสิงโตอิหยังเม็ดสิงตอกสิงโตมื้อนี้เอาไปลงเบิดอันนี้ก็เอาไปลงนี่พี่น้องนี่ทุกผักเพราะว่าข่อย ข่อยอันเลาะป่าอยู่แล้วเนาะผักอันไหนมันกินได้อันนี้ได้น่ะข่อยเอาไปเลยพี่น้องจ๋าข่อยบ่ได้เรียก ข่อยเอาไปเบิดสู่ผักบ่ขึ้นงึดงึดหลายแหม ฮอดได้ขายพุ่นแล้วค่ะมันขึ้นนะพี่น้องมันข่อยเอาไปน้อยๆเด้ หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งหมู่นั่น อิหยังก็ผักบุ้งฝรั่งหมู่นั่นข้อยก็เอาไปปลูกพี่น้องเว้าซื่อๆจั่งซี้ล่ะ มันบ่ขึ้นพี่น้อง ผู้ใดปลูกขึ้นก็ดีเติบละหั่นแสดงว่าเก่งเติบฝีมือเติบแต่สำหรับยายเมเอาไปปลูกเบิดแล้วบ่ขึ้นบ่มันตั้งเว้าเด้ สู้ผักก็เอาไปขึ้นเอาไปปลูกพี่น้องก็เอาไปก้าไปซ้ำไว้หั้นนะ กะว่าเออขึ้นแล้วก็โอ้ยได้ขายพุ่นแล้ว กลับบ้านแต่ละปีแต่ละปีเนาะเออ ข้อยเอาเมียมาหน่อยๆเด้พี่น้องเม็ดอันนี้คือกันนี่นี่ข้อยเอาไปเพาะนี่ ข้อยลงทุนมาหน่อยๆเด้พี่น้อง ข้อยใส่ถอกถุงยางไปเพาะไปเพาะเป็น เม็ดฟันสิงโตแน่ ไปผักบุ้งฝรั่งเป็นลำเป็นลำก่อนเอาไปเอาไปหลายบ่ได้เนาะย่านตรวจนี่พ่อเนาะย่าน อืม เกิดนี่มีปัญหา ก็บอก น้ำบินบ่ล่ะเฮาก็เอาไป อย่างเล็กๆน้อยๆก็เอาไปทุกแนวผักพี่น้องบ่ขึ้น ผู้ใดปลูกขึ้นก็ดีคือกันล่ะเออเขาจะได้ไปซื้อกินอยู่ประเทศไทยเขาไปอยู่ประเทศไทยพี่น้อง สำหรับยายเม่นี่บ่ขึ้น เอาไปเบิดทุกอย่างผลบอกละไม้หมู่นั่น เขาไปเฮ็ดกับลูกกับหลานเขาอยู่เฮียนอยู่นาน่ะบ่ขึ้น โอ้ยอย่าเอามาเลยยายว่าซั่นเขาว่าเอามาแล้วก็บ่ขึ้นดอกว่าซั่น มันบ่ขึ้นพี่น้องเอาไปแล้วเม็ดสิงตกสิงโตมันนั่นฟันสิงโตมันนั่นก็บ่ขึ้น คันขึ้นเขาได้ขายบ่ล่ะเพราะว่าข่อยเพาะบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง ว่าลูกสาวข่อยส่งยางอยู่แล้วเนาะ เขาเฮ็ดยางขายอยู่แล้วลูกสาวข่อยน่ะ เขาซ้ำยางขายบ่ง่ายพี่น้องลูกสาวข่อยซ้ำยางขายผู้ใดอยากได้ติดต่อเลย ในอันเฟซอันของเพิ่นซื้ออีหยังก็ แพรชุมพลเป็นภาษาอังกฤษ กับชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ในเฟซบุ๊กเพิ่นน่ะผู้ใดอยากได้ติดต่อไปเลยพี่น้องจ๋า ยายเมฆอันเออ โฆษณาให้ลูกสาวนำก่อนบ่ได้บอกจักเทียเนาะใครอยากได้อย่างทางบ้านเฮาเนาะ เข้าไปในเฟซบุ๊กเพิ่นโลด แพรชุมพลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยของชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร นั่นแหละ เพิ่นสิมีรถ ส่งดอกส่งอย่าง อืม บาด กระโพดกระโพด คุณ บ่าวฝรั่งยิ้มใส่ย่อยโลด ยิ้มใส่ยายว่าบักละ ไกลหนทางเลยนี่ สิพ่อแล้วล่ะพี่น้องอุ้ย มันอยู่ต่ำโหยเสียงเครื่องอีหยังบัดนี้ เครื่องบินบ่ มันบ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยข้อยเอาไปปลูกหลายเที่ยแล้วว่าข้อยบ่ กระตือรือร้นละ ข้อยบ่เอาไปแล้วเอาไปก็บ่เกิดแล้วสั่งข้อยได้ขายแล้ว ข้อยกลับบ้านแต่ละปีแต่ละปีนี่อืมสิไปวันน้อยๆ พอแล้วพี่น้องหลายแล้วเออ